3ครับนี่นะครับ3นะครับ ก็เป็น7งวดติดนะครับ7งวดติดที่เข้ามานะครับสำหรับในสูตรนี้ สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในหลักหน่วยล่างนะครับเป็นสูตรเดิมนะครับ ซึ่งในงวดที่แล้ว ผลนะครับผลที่ออกก็จะเป็น2 3นะครับ ก็ถือว่า ผ่านนะครับผ่านนะครับแต่มันไม่ได้ติดตัวที่ชนกันนะครับก็มา3นะครับยังมาในต่อเนื่องเนาะสำหรับในสูตรที่2นะครับนี่ นะครับสูตรที่2ส่วนสูตรที่1นะครับก็ไป หลัก10เนาะไปออกหลัก10นะครับก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับเนาะแค่ใกล้เคียง นะครับสำหรับในหลักหน่วย ก็เดี๋ยวในงวดนี้นะครับเดี๋ยวผมมีสูตรใหม่มาให้ดูกันนะครับมาให้ชมกันนะครับซึ่ง ก็ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ งวดนี้นะครับสูตรใหม่สูตรนี้2ตัวมาแน่นอนนะครับภายใน1ตัว นะครับเนี่ย ก็ยังมา9มา7มา5 4วันนี้ไปออกหลัก10วันนี้ก็มา เดี๋ยวก็ไปหลัก10นะครับถ้าหลุดก็หลุดไปหลัก10เนาะสำหรับในสูตรนี้ หลักหน่วย7เนี่ยหลุดก็หลุดไปหลัก10วันนี้หลุดก็หลุดไปหลัก10นะครับเดี๋ยวนำสูตรใหม่แล้วก็สูตรเก่านะครับมาให้ดูกันว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับในงวดที่จะถึงนี้นะครับวันที่1กันยายน ก่อนอื่นเราก็จะมาดูในสูตรเก่ากันก่อนนะครับสูตรเก่า หลักหน่วยล่างนะครับเป็นสูตรน1นรเนาะนะครับเป็นสูตรที่1นะครับของหน่วยล่างซึ่งเด่น4ตัวนะครับเด่น4ตัว นะครับสูตรนี้ เราจะหาในงวดล่าสุดกันเลยนะครับงวดล่าสุด ก็จะเอางวดที่แล้วเนาะก็จะเป็น0 4 6 7 5 0นะครับล่างก็จะเป็น2 3สูตรนี้นะครับเราจะนำ นะครับก็คือเราจะนำนะครับในหลัก หลักหมื่นนะครับเราจะหาตัวยืนก่อนเนาะหลักหมื่นก็จะเป็น4นะครับแล้วก็จะเป็นในหลักพันหลักพันก็คือ6นะครับ จะบวกด้วยเลขคงที่8แล้วก็9นะครับ4บวก8นะครับได้12เนาะเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ6บวก9ได้15ก็จับบวกกัน2บวกกับ5ได้7เนาะ เอาตัวนี้ติดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้เราต้องเข้าไปบวกนะครับทุกๆหลักเนาะ นะครับสำหรับใน2ตัวแรกนะครับ2ตัวแรกก็คือนำในหลักหมื่นก็จะเป็น4ตามมาด้วยนะครับในหลัก10บนก็คือ5เนาะ จะคูณด้วยเลขคงที่ทั้ง2ตัวด้วยเลขคงที่9นะครับ49นะครับเป็น36 59เป็น45นะครับ กับ2ตัวนี้บวกกัน6บวกกับ5นะครับได้11ก็นำ1นะครับแล้วก็อย่าลืมนำ7ตัวนี้เข้ามาบวก1บวกกับ7ก็จะได้8นะครับ ก็เพิ่มแต้มเนาะจาก8ก็จะเป็น9ได้แล้วครับใน2ตัวแรกนะครับในหลัก10สูตรนี้ ในหลักหน่วยสูตรนี้นะครับต่อไปใน อีกตัวที่3นะครับ ตัวที่3เราจะนำในหลักหมื่นมา2ตัวเลยนะครับก็จะเป็น4แล้วก็4แล้วก็จะเป็นในหลักพันนะครับก็คือ6นะครับจะบวกทั้งหมดเลยนะครับด้วยเลขคงที่2 9 9 4บวก2นะครับได้6 4บวก9ได้13 6บวก9ได้15จะบวกกันทั้งหมดนี่ครับ6บวกกับ3ได้9นะครับ9บวกกับ4ก็จะ9บวกกับ5เนาะก็จะเป็น4ก็ต้องนำนะครับนำหลัก โดยบนนะครับมาบวกอีกนะครับก็จะเป็น0ก็ นำ7ตัวนี้มาบวกนะครับอย่าลืม7ตัวนี้ต้องเข้าไปบวกอีกนะครับ4บวก0ได้4นะครับ4บวก7ได้1 1แล้วนะครับงวดที่แล้วตรงนี้ก็ได้1นะครับงวดนี้ก็ได้1อีกนะครับ ต่อมาในนะครับ ตัวที่4นะครับ เราจะนำในหลักหมื่นหลักหมื่นจะเป็น4ตามมาด้วยในหลักร้อยนะครับก็คือ7แล้วก็จะเป็นในหลักพันเนาะหลักพันเป็น6จะคูณทั้งหมดเลยนะครับด้วยเลขคงที่9 2 5 4 9นะครับเป็น36 7 2เป็น14 6 5เป็น30 6บวกกับ4นะครับก็จะได้0นะครับได้10เนาะ ก็นำ7ตัวนี้นะครับเข้ามาบวก ก็จะเป็น7นะครับ นะครับก็จะมี8 9นะครับ1แล้วก็7นะครับ ต่อมาในสูตรที่2นะครับสูตรนี้ที่งวดที่แล้วนะครับเข้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ในงวดนี้นะครับ ก็เอาผลในงวดที่แล้วเนาะ0 4 6 7นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ กดแชร์นะครับก็ใครอยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวผมหาสูตรดีๆเด็ดๆมาแบ่งปันให้ดูกันอีกนะครับ ในงวดของวันที่1กันยายน เนาะ นะครับ ก่อนอื่นเราก็เอาตัวยืนก่อนนะครับหาตัวยืนก่อน ก็นำในหลักแสนก็จะเป็น0หลักแสนหลักหมื่น แล้วก็จะเป็นในหลักพันนะครับก็คือ6จะบวกทั้งหมดเลยนะครับด้วยเลขคงที่3 9แล้วก็6 0บวกกับ3ได้3 4บวกกับ9ได้13 6บวกกับ6ได้12นะครับ3บวกกับ3ได้6 6บวกกับ2ได้8เราจะยืน8ตรงนี้ไว้นะครับนะครับงวดที่แล้วก็ได้8นะครับตัวยืนตัวนี้ งวดนี้ก็ได้8นะครับ หรือว่างวดนี้จะมาอีกนะครับเนาะ มาไม่มามาดูกันนะครับ ก็ยืนตัวนี้ไว้ก่อนนะครับต่อไปเราจะหาใน2ตัวแรกก่อนนะครับเราก็จะนำในหลัก หน่วยล่างเนาะจะเป็น3นะครับคูณด้วยเลขคงที่5 3 5เป็น15แล้วก็จะนะครับ จะบวกกับตัวนี้ นะครับ ก็จะ8เนาะก็จะได้13เนาะ3ลดแต้มนะครับก็จะเป็น2นะครับ ได้แล้ว2ตัวแรกนะครับ3แล้วก็2ส่วนตัวที่3กับตัวที่4นะครับเราจะนำในหลักหมื่นหลักหมื่นก็คือ4เนาะ4นะครับเราจะ แล้วก็หน่วยล่างอีกตัวหนึ่ง เนาะจะคูณด้วยเลขคงที่5ทั้ง2ตัวเลยนะครับ4 5 20 3 5เป็น15ก็จะจับบวกกันได้5อย่าลืม8ตัวนี้มาบวกนะครับ5บวกกับ8นะครับก็จะเป็น3เนาะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น4นี่นะครับ สังเกตว่าตัวเนี้ยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ย ตัว3 3 2ตัวนี้นะครับนะครับหรือว่าเลขมันจะวนออกมาตัวเดิมนะครับเนาะ ก็ ครบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวมาลงให้นะครับ ก็จะมี8917ข้างล่างก็จะเป็น3 2 3 4 นี่แหละครับ ต่อมาในสูตรใหม่นะครับ นะครับสูตรใหม่สูตรนี้นะครับก็ จะเป็นนะครับหลายงวดนะครับที่เข้ามานะครับถ้าเข้าติดนี่ก็จะเป็น7งวดติดนะครับที่เข้าเนาะ นี่นะครับ2ตัวนะครับยังไงก็ต้องมาแน่นอนนะครับภายใน2ตัวนี้มีติดมา1ตัวนะครับถ้าหลุดก็หลุดไปหลัก10เนี่ยยกตัวอย่างงวดนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะทำงวดนี้เนาะนะครับทำคร่าวๆนะครับสูตรก็ง่ายๆนะครับสูตรขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับก็มาดูไปด้วยกันนะครับเราจะหาในงวดที่ออก69หางวดวันที่1สิงหานะครับ หา1สิงหานะครับ เราก็จะนำนะครับในงวดของวันที่16กรกฎาคมก็คืองวดก่อนนะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็น5 5 6 7 2 5นะครับล่างก็จะเป็น70นี่แหละครับ สูตรหาหน่วยล่าง2ตัวมาแน่นอน1ตัวนะครับโดยที่เราจะนำก็คือนำในหลัก ร้อยนะครับก็จะเป็น7หลักร้อย หลัก10บนนะครับก็คือ2ต่อไปก็จะเป็นในหลักแสนนะครับก็จะเป็น5แล้วก็หลักหมื่นเนาะ5นะครับ ตามมาด้วยนะครับในหลัก หน่วยบนก็จะเป็น5นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนาะก็จะเป็นในหลัก10ล่างก็คือ7นี่แหละครับ ก็จะไล่มาประมาณนี้เนาะ ก็จะบวก2ตัวนอกนั้นก็จะคูณทั้งหมดเลยนะครับ บวกด้วยเลขคงที่1 1คูณด้วยเลขคงที่5 5 9แล้วก็9นะครับ นี่7บวกกับ1เป็น8 2บวกกับ1ได้3 5 5เป็น25ใส่เฉพาะหลักหน่วย25เหมือนเดิม5 9เป็น45 7 9นะครับเป็น63นะ ได้ทั้งหมดก็5นี่เนาะตัดไปตัดไปนะครับ ก็จะเหลือนะครับ8บวกกับ3นะครับก็จะเป็น11เนาะก็มา1มาบวกกับ5ก็จะได้6 6มาบวกกับ3ก็จะเป็น9เนาะ9เพิ่มไป1แต้มนะครับเนี่ยได้9เสร็จนะครับก็บวกเพิ่มเข้าไปอีก1นะครับก็จะได้0นะถ้าได้8บวกเพิ่มเข้าไปอีก1ก็จะเป็น9 8 9ก็จะ ง่ายๆประมาณนี้นะครับสำหรับผลที่ออกเลยนะครับ1สิงหาคมเลขที่ออกก็จะเป็น69นะครับนะครับง่ายๆนะครับ นี่นะครับก็มา นี่นะครับ ต่อมามาดูในวันที่16นะครับ เนี่ย ได้9กับ0เนาะ เนี่ย ก็มาลงตรงนี้ไว้ นี่นะครับก็มา ต่อมาในงวดของวันที่16 ก็นำผลเมื่อกี้นะครับงวดของวันที่1สิงหาก็จะเป็น 9 1 0 2 6 1 ล่างก็คือ 69 นะครับ นี่นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ไล่มาเหมือนเดิมนะเหมือนงวดนี้นะครับ ก็จะนำในหลักร้อยนะครับนะงวดที่แล้วก็ร้อยเหมือนกันร้อยก็จะเป็น2นะครับ เอาขีดขั้นไว้นะครับ จะไม่ตรงนะครับเนาะ2นะครับ2หลักร้อยเนาะหลักร้อยแล้วก็จะเป็นนะครับในหลัก10บน เป็น6แล้วก็จะเป็นนะครับในหลัก แสนนะครับ9ตามมาด้วยในหลักหมื่นก็คือ1แล้วก็จะเป็นในหลักหน่วยบนก็จะเป็น1ตัวสุดท้ายก็จะเป็นในหลัก10ล่างครับก็คือ6เนี่ยต้องทำเหมือนกันหลักไหนก็หลักเหมือนกันนะครับ2งวดนี้ ตัวบวกตัวคูณเลขคงที่ก็เหมือนกันนะครับก็จะมี1 1บวก1บวก1คูณ5คูณ5คูณ9คูณ9จำง่ายๆนะครับ2บวก1ได้3 6บวก1ได้7 9 5เป็น45 1 5ได้5 1 9ได้9 6 9นะครับเป็น54จับทั้งหมดนี้บวกกันนะครับก็7กับ3ตัดกันไปก็เหลือ0นะครับ ตัด5กันไปก็เหลือ0นะครับเหลือ9กับ4บวกกันนะครับก็จะเป็น3เพิ่มแต้มไปแต้มหนึ่งก็จะเป็น4นี่แหละครับ ก็เราก็มาลงในตารางนี้นะครับ ก็ได้3กับ4เนี่ยก็มานะครับแล้วในงวดล่าสุดล่ะ ในงวดล่าสุดเราก็ทำเหมือนกันนะครับเอาผลในงวดที่แล้ว นี่นะครับออก2 3ครับนี่นะครับ3นะครับ ก็เป็น7งวดติดนะครับ7งวดติดที่เข้ามานะครับสำหรับในสูตรนี้ ต่อไปก็ขอให้เป็นงวดที่8งวดติดนะครับ 1/9 งวดที่แล้ว ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์ใครกดไลค์กดแชร์นะครับก็สามารถพูดคุยแบ่งปันข้อมูลกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับเนาะ ให้กดไลค์กดแชร์ขอให้ถึงเลขด้วยครับเด้อไปคอมเมนต์ก็ขอให้ถึงเลขด้วยครับนะนี่ครับ หลักแรกนะครับก็คือนำในหลักร้อยก็จะเป็น7นี่นะครับเราก็จะเป็นในหลัก10บน10บนเป็น5ตามมาด้วยในหลักแสนนะครับก็คือ0แล้วก็หลักหมื่นเป็น4แล้วก็หน่วยบนเป็น0ตัวสุดท้ายหลัก10ล่างก็คือ2เด้อ จะบวก2ตัวคือ9คูณคูณแล้วก็คูณแล้วก็คูณนะครับ บวก1 1คูณ5คูณ5นะครับแล้วก็คูณด้วย9แล้วก็9 7บวกกับ1เป็น8 5บวกกับ1ได้6 0คูณอะไรก็จะเป็น0 4 5 20 0คูณอะไรก็จะเป็น0นะครับ2 9เป็น18นี่ครับก็จะ8บวกกับ6นะครับได้14 4บวกกับ8ได้2เพิ่มไป1แต้มก็จะเป็น3ก็จะได้เลขที่ออกนะครับในงวดนี้ ก็จะเป็น2แล้วก็3นะครับ จะออกมาไหมนะครับตัวเดิมนี้นะครับก็ไม่แน่นะครับก็ไม่แน่ งวดก่อนมา9ตรงนี้ ก็3มาข้างหน้า ก็สังเกตว่าจะมาในตัวเด่นข้างหน้านี้ จะเยอะกว่านะครับนี่ นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับพอจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่านะครับในงวดที่จะถึงนี้ แล้วก็มาดูในตัวที่ชนกันนะเดี๋ยวขีดสีแดงกว่าเนาะจะได้ดูง่ายๆนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้ก็หลุดไปในหลัก10ถ้าไม่ติดว่าหลุดหลัก10นี่นะครับก็กี่งวดแล้วนะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 10 15งวดนะครับเนี่ยถ้าไม่ติดว่าไปหลัก10นี่15งวดติดเลยนะครับสำหรับในสูตรนี้2ตัวมาแน่นอนใน1ตัวตัวที่ชนกันก็จะเป็นใน2แล้วก็3 3 3 3ชนกัน นะครับ นี่ สูตรนี้ลงงวดแรกนะครับลงงวดแรกก็คืองวดนี้เนาะ ทำเครื่องหมายงวดแรกอย่างนี้นะครับลงงวดแรกนะครับก็ขอให้มานะครับขอให้เข้ามาอีกเหมือนเดิมนะครับเข้ามา7งวดติดแล้วนะครับ จะมาหลุดในงวดนี้อย่านะครับอย่านะครับเนาะลงปุ๊บหลุดปั๊บนี่ไม่เอานะครับอย่าหาหลุดนะครับเนาะใครรอเลขดับเดี๋ยวในคลิปถัดไปเดี๋ยวผมนำเลขดับมาให้ดู เดี๋ยวดูคร่าวๆตรงนี้ถ้าออกมา ปุ๊บนี่ในงวดนี้นะครับเด่น2 3เหมือนกันเลยนะครับในงวดที่ออก73นี่ งวดที่แล้วมา3มาแล้วนะครับเนี่ยงวดนี้ก็ให้2 3มานะครับแต่3ก็ยังมาอีกนะครับ นะครับ ผมจะดูว่าในงวดไหนที่ เลขออกมาแล้วนะครับสูตรยังให้มาอีกเหมือนเดิม งวดนี้ก็4ก็มาเนาะยังมาให้มา4 5ก็ยังมาอีกเหมือนเดิมนะครับ9มาแล้ว9ยังให้90มาอีก อันนี้0มาแล้วก็ยังให้90มาอีกนะครับ ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับมีโอกาสนะครับที่จะมาสูงเลยนะครับส่วนสูตรเนี้ยนะครับก็เข้าดีกว่าฝั่งนี้นะครับสูตรที่2นี่เข้าดีกว่าสูตรนี้นะครับก็รอดูนะครับว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับหรือจะเนี่ย สองสูตรเนี้ยหรือจะมาจับกันหรือจะเป็น3 4 3 3 3 2 3 3ไหนก็วางไปหรือเป็นพี่ข้ามมาฝั่งนี้นะครับก็เป็น3 7 3 1 3 9 3 8ก็ว่ากันไปนะครับส่วนหลัก10ฟาวเลยนะครับหลัก10ในงวดนี้นะครับหลุดเป็น2งวดติดแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวก็มีในสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่เหมือนกันนะครับสำหรับในหลัก10เพราะว่า หลุดมา2งวดติดแล้วนะครับถ้างวดที่3ยังหลุดนี่นะครับก็เดี๋ยวไม่ลงแล้วนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวพักก่อนเนาะพักก่อนนะครับไม่ลง ก็เนี่ย ไม่มีมาสักตัวเลยนะครับเนี่ย2งวดติดแล้วนะครับเนี่ย นะครับ อ่ะนะครับยังไงก็ต้องตามต่อเนาะสูตรมันก็จะมีเข้านะครับมีหลุดปะปนกันไปนะครับถ้าจะเข้าบ่อยๆทุกงวดนะครับ ก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับยังไงก็ขอให้ในงวดของวันที่1กันยายนนะครับขอให้เข้ามาอีก นะครับขอให้เข้ามาอีกนะครับสำหรับใน นะครับในหลัก10ล่างนะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับเลขดับก็รอในคลิปถัดไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ